เขาตอนเล่นที่ Danny's World นั้น ก็มีคนที่เล่นก็คือคนไทยหรืออังกฤษ แต่อังกฤษส่วนใหญ่เขาจะหนาเขาก็ไม่มีอะไรหนาเท่าไหร่นะ ตอนที่ตอนเล่นนั่นแหละ ตอนแรกคือก็ตอนเล่นที่เล่นเกมเป็นนี่เวิลด์นะ มีคนก็ถามมากมาย แต่ถ้าเป็นคนไทยนะ แต่ไม่รู้นะ แต่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นคนไทยอะไร แต่จะมีคนไทยแอริสเอนสปานิสหรือเป็นอะไรแน่ ก็อาจจะเป็นเด็กหรือเป็นทอมแบบนี้เขาเล่นก็ได้อะเป็นสำหรับของเด็กเท่านั้นน่ะ แล้วเป็นสำหรับของเด็กเท่านั้นเอง แต่เด็กเขาก็คือเล่น Danny's World นะ เคยเล่นมานานแล้ว เคยเล่นทักทายแล้วเคยเล่นแล้ว ใช่ไหม เคยเล่น ใช่ เคยบอกถูกตอนนั้นนะ เคยเล่นสนุกสนานเท่าไหร่นะ เคยพูด เคยเล่น แล้วก็สนุกสนานมากๆใช่ไหม ถ้าเล่น ถ้ามีคอมเมนต์ใน TikTok มาด่าเขาตอนที่อังกฤษแล้วก็คนไทยเขามาด่าแหละ ตอนไลฟ์สด ตอนอังกฤษมีชื่อเสียง ส่วน TikTok จะมีความยากขึ้นนะ คือตัวเราเขาไม่รู้ว่าอังกฤษจะมาไหนแล้วก็ทะเลาะไหน คืออังกฤษนาคนไทยนาแต่ชั่วคราวคือนาเท่าไหร่ ตอนที่นาภาษาไม่เอาเรื่อง คือใช้แอปโกโก้เขาภาษาคุยเอง คือภาษาก็คุย ถ้าเป็นภาษาที่อยู่กับเพื่อนๆฝรั่งนะแต่ท่องเที่ยวนั้นมีอังกฤษนะ ถ้าเป็นท่องเที่ยวอังกฤษนั้นจะไม่น่านะ ถ้านั้นจะไม่มาจริงๆ แต่หรือมันไม่มาเท่าไหร่นะ แต่คอมเมนต์ก็ไม่ได้สึกไม่หนาอะไรเลย ตอนที่สาเหตุที่ Roblox พัฒนา Roblox นั้นที่เป็นของเด็กไม่เล่นนั่นแหละ ตอนที่เป็นของเด็กไม่เล่นเท่านั้นน่ะ แต่เป็นของเด็กคือของเด็กไม่เล่นส่วนใหญ่คือของเด็กเล่น เช่น พูดจาแล้วก็ไม่ดีสุขเสียงของเด็กๆด้วย หาลืมว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาเป็นโตผู้ใหญ่หรือเป็นสาว เขาจะโดนด่าเหมือนเอาดีเหมือนกันเหมือนเด็กนี้ คือเขามั่นใจว่าคนในครอบครัวเรานั้นมีความสุขดีไม่ออกไปไหนเลย แต่หนึ่งก็คือ ทะเลาะกับนาทำไมครับ แล้วทำไมถึงก็ต้องนาด้วยครับ แล้วทำไมถึงก็ต้องนากับผาเยอะทำไมครับแล้วมีคนน้อยหรือเปล่าไหมครับ แต่ มีคนน้อยไม่มีนะ แต่ไม่มีคนหนานะ ก็เขารู้สึกไม่พอใจหรอกนะแต่เขารู้สึกพอใจเล่นเท่านั้นนะ เขาเล่นกับเพื่อนตอนเล่นเพื่อนก็เล่นนั่นแหละนะ ตอน ที่เล่นตอนที่พี่พูดนั่นแหละ ที่พูดสิ่งเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงถ้าตัวลาเป็นเรื่องจริงถ้าเป็นศาสนาเป็นเรื่องปลอมแล้วคะ ใช่ ถ้ามันเข้ามาในคลิปจะมีฝรั่งทั้งสามคนก็ทะเลาะกันตอนที่ในคลิปมาลงในคลิป แต่ลงในคลิปก็ไม่มีอะไรมากเพราะในโลกโซเชียลไม่มีคลิปนะคะ เพราะ ใน2000ก็ไม่รู้มันก็จะมีกี่ปีไหนแล้วก็ จะเป็นอัปเดตไหนมาเป็นรูปแบบไหนครับตอนที่เล่นกับเพื่อนนั่นแหละ ตอนรูปแบบคืออัปเดตแล้วก็เล่นกับเพื่อนตอน เช้า ตอนที่เล่นนะ น่าจะกี่ทุ่มนะ เขาตอนเล่นก็กี่ทุ่มเหมือนกัน ก็ปกติเคยเล่นกี่ทุ่มนะ วันหนึ่งก็เคยเล่นกี่ทุ่มนั่นแหละนะ เขาไม่รู้มันจะกี่ทุ่มไหนเนี่ย เขามีฝรั่งแล้วก็คนไทยเขาเป็นคนแบบหน้าขาวเพราะ คนไทยกับฝรั่งนั้นอังกฤษเขาเป็นคนแบบหน้าเขาจะทะเลาะก็ได้เหมือนในโซเชียลก็ได้แต่หาลืมว่าคือหนูพูดได้จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องจริงเป็นของปลอมออกมามันจะทำไมต่อวะถ้าเป็นฝรั่งแล้วก็อังกฤษ จะทะเลาะสิ่งเกิดขึ้นไม่มีนะ ถ้า คนนั้นไม่ใช่คนนั้นนะแต่ไม่ใช่เพื่อนคนนั้นในเราบอกเมื่อกี้ แสดงว่ามันหลอกแล้วนะเพราะหลอกนั้นเป็นหลอกจริงแต่ เพื่อนมันเลยหลอกตั้งแต่เพื่อนหลอกนะแต่จริงๆเพื่อนเขาเล่น ที่มันไม่ใช่เค้กนะ แต่ที่เพื่อนเขาใจว่าเป็นเด็กเล่นเฉยๆตอนที่เพื่อนไม่สนใจเขาตอนเล่นนั่นแหละ ตอนเล่นของมือเนี่ยก็ตอนเล่นนั่นแหละเพราะมือเนี่ยเขาเล่นมากเขาไปหาท้าทายเพื่อนนั่นแหละ เฟิร์สก็หลังไม่อยู่เฟิร์สเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ ตอนที่ฉันน่ะตอนเล่นน่ะ เป็นเพื่อนนิสัยไม่ดีเลยอ่ะเพราะเพื่อนเล่นแกหนูเขาจนหนูสติไม่ดีเลยเพราะเพื่อนเขาก็ไปเล่นแกเพราะเป็นเด็กพิเศษธรรมดา ไอหมอนนี่เมื่อกี้ก็ ตอนแรกไอหมอนนี่เขาไม่เข้าใจแล้วล่ะตอนที่สิ่งกัดขึ้น แต่ เขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาเล่นคนเดียวเขาอยากจะมีเพื่อนและอยากจะเล่นสีสันกับเพื่อนตอนปั่นน้ำมันนั่นแหละก็ต้องไปลงกับทีมหรือเป็นทีมกลุ่มกับทีมแล้วทำไมถึงโหดแบบนี้อังกฤษเขามาเล่นคนเยอะถ้าเป็นคนไทยคนน้อยแต่ว่า ข่าวก็ไม่มีอะไรนะ ถ้าไม่มีจะรับข่าวแต่รับข่าวว่าเห็นรู้นะ ที่กระแสเคยข่าวนะเคยกระแสว่าเคยข่าวไว้ว่าคือ ไอ้เพื่อนเคยไปปั่นเจเลเนอร์แล้วก็ไอ้มอนนี่เอาจับเกมเลย แล้วก็ตาย คือหนูก็รู้สึก ทนไม่ได้พบเพื่อนสภาพตายแบบนี้เขารู้สึก รำคาญใจว่า คือในใจว่าเคยเล่นกับเพื่อน เพราะคนอังกฤษหรือคนไทยแต่ไม่รู้ว่าเขาทำเขาเล่นกับ เพื่อน3คนเคยเล่นกับ4คนหรือ8คน คือไม่รู้นั้นเป็นเพื่อนหรือผู้ใหญ่หรือมิสัยไม่ดีอะไรตอนแรกนั่นแหละ ตอนนี้ใจหรือ ตอนในคลิป แล้วจะกลายเป็นตัวละครเลยและเป็นมีสายแตกต่างคนอื่นตัวเราเหมือนกันเพราะตัวเรานั้นไม่เล่นนั่นแหละนะเพราะตัวเราคือไม่เล่นนะ เพราะตัวเรานะจะไม่เล่นด้วยเพราะตัวเราก็ไม่เล่นเพราะตัวเราเนี่ยไม่เล่นนะ YouTube ก็ดู TikTok ก็ดูได้แต่เฉพาะไม่มีอะไรเท่านั้นนะ แต่ เขาไม่มีถูกสินอะไรจะบอกให้แต่เคยมีไปบอกแล้วแต่เขาไม่ไปบอกคนอื่นเขาเพราะคนอื่นเข้าใจว่า ก็ใน2012 14ที่วันกุลาวันนี้นั่นแหละ ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ตอนที่ช่องกับ วัน14 2012 14นะคะ ตอนไม่รู้ว่าล่ะตอนยูทูบเคยเล่นนั่นแหละ มีคนนางแล้วก็ไอโน่เคยเล่นแต่หนูเคยเล่นเหมือนเด็กแล้วก็จะถูกมากกว่าเพื่อนเพื่อนเยอะ ตอนที่ค้าขายเป็นเนี่ยก็รู้สึก ไม่ทำร้ายเลยแต่เขาอยากจะแลกซื้อของเฉยๆ ตอนแรกแต่นี่เขาชอบซื้อของมากเกินนั่นแหละต้องแลกของแล้วก็เอาชีวิตรอดเท่านั้นเขาหนาแล้วก็เขาทะเลาะด้วยเขาตอนแรกก็เคยเล่นกับเพื่อนที่มี3คนแต่ทำไม8คนทำไมถึงทะเลาะแบบนี้ ที่พบเพื่อนนั้นเป็นโตผู้ใหญ่เขาไม่เล่นกับหนูตอนที่หนูนั้นเคยมีเป็นเพื่อนกับมีเพื่อนแล้วเป็นเด็กเข้าใจว่าเป็นเด็กแล้วก็เป็นไฟเสียมเขากลัวใช่เพราะเขากลัวจริงๆแต่จริงๆเขากลัวเขาเป็นบ้านะ ก็เคยเล่นเหมือนเพื่อนที่มีใส่เสื้อคล้ายๆกันแต่จะไม่รู้จักเลย คือไม่รู้จักอีกเลย แต่จริงๆเปล่านะแต่ เพื่อนเขากลัวเด็กเขาตอนที่เป็นเพื่อน13เท่านั้นน่ะแต่เขารักเพื่อนเขาตอนเป็นเพื่อนมีชีวิตเท่านั้นตอนอยู่กับเฟิร์สนั่นแหละเฟิร์สก็เขาเล่นดีเขาเป็นเฟิร์สกับหลานแต่เฟิร์สเขาโตเขาไม่เล่นกับหนูยูสึก็เหงาใจเขาเล่นตัวคนเดียวเอง ก็ เพื่อนนะเขาเล่นเหมือนกัน เขาต้องรักกับเพื่อนแล้วก็เป็น YouTube ด้วยมีคอมเมนต์ก็เยอะแล้วแล้วก็
คือเขาไปที่เล่นโซน
รักกัน
ที่ตอนเล่น
แล้วก็มีความสุขเล่นกัน คือเขาไม่รู้ว่าจะเล่นตอนไหน
ตอนเล่นมันคืออะไรแน่
อะไร ก่อนที่ตอนเป็นเพื่อนรักเขาเท่านั้น
ทำไมเพื่อน
ตอนที่คอมเมนต์นั้นในช่องของหนูนั้นตอนที่ทำออกมาแล้วล่ะ
ทำไมเพื่อนของเธอนั้นก็หายไปไหน มันตัวนั้นนี่นามันตัวนั้นมันคือเกมนะ เพราะเพื่อนคนนี้นะจะไม่รู้จักว่าเพื่อนเนี่ย โอ้โหมีคนหนามากมายนะมีคนหนาเลย มาไม่เคยเห็นเล่นก็ตอนเลยอะ ไม่เคยเห็นที่ ตอนเคยเล่นนั่นแหละนะ โอเค
จุกุยทำไร มาให้แม่หอมนี่ก่อนดิ ทางนู้นด้วย อย่าพูดไม่เพราะนะห้ามพูดไม่เพราะ
ครับ
ไม่รู้
หามาเลย
ลูกค่อยชั่วยังเหรอ
เคยช่วยแล้วครับ
อืม
อะไร อะไร วันนี้จบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่ครับบ๊ายบายเซราเดอร์